สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญกำลังจะผ่านไปค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามที่ทางฝ่ายรัฐบาลต้องการ อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องพูดกันมากในช่วงต่อจากนี้ไปก็คือเรื่องกฎหมายปรองดองที่จะออกมา แต่พอพูดถึงเรื่องกฎหมายปรองดองเนี่ยก็ต้องมองไปที่2กลุ่ม
ครับ
ของสีแดงกับฝ่ายสีเหลือง
ฮะ
สถานการณ์ของ2กลุ่มตอนนี้ที่คุณแคนมองเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าว่าด้วยเรื่องโหมดปรองดองนะครับถ้าดูจากสงกรานต์
ค่ะ
ที่คุณทักษิณไปทั้งลาวทั้งเขมรเนี่ย <coughs> เห็นว่ามันจะมีโหมดนี้มาคือพูดถึงว่าเป็นเรื่องของปรองดองชัดเจนอันในกลุ่มของคนเสื้อแดงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ทั้งนปชทั้งอะไรเท่าที่ฟัง สำหรับน้ำเสียงของแกนนำทั้งหลายเนี่ย
อืม
ค่อนข้างชัดเจนว่ารับลูกมาละเรื่องปรองดอง แต่ว่า ในกระบวนการของเสื้อแดงเนี่ยไม่ใช่มีแต่นปช มันจะมีอีกหลายๆกลุ่มที่เป็นกลุ่มย่อยๆแล้วแนวอาจจะมีแนวคิดที่ต่างกัน บ้าง
อืมค่ะ
ในประเด็นเรื่องปรองดองจะปรองดองอย่างไรอย่างทางแม่น้องเกดเนี่ย ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ขวางเรื่องปรองดองแต่ หมายถึงว่ากระบวนการยุติธรรมเรื่องคนตาย
ต้องเอาคนผิดมาลงโทษ
ต้องชัดเจนต้องหาข้อเท็จจริงต้องเอาคนผิดมาลงโทษเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้ชัดเจนซึ่งผมว่าในปีกนี้น่าจะคุยกันรู้เรื่อง
อืม
ไม่น่าจะเป็นความแตกแยกอะไรผมอาจจะต่างกันเท่าคอมเมนต์บ้าง
อืม
แต่ว่าถึงที่สุดมันต้องคุยกันได้
ที่มีการพูดบอกว่าที่คุณทักษิณพูดที่เขมรเมื่อวันก่อน พูดถึงแม่น้องเกดว่าถ้าจะปรองดองก็ต้องเสียสละบ้าง
ครับใช่ใช่แต่ว่า มันก็คงคุยกันได้อธิบายกันได้อยู่ผมว่านะเพราะว่าก็คงคุยกันอยู่ในส่วนนี้
อืม เพราะฉะนั้นในภาพรวมในส่วนของกลุ่มเสื้อแดงก็คือสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหาที่จะทำให้
ไม่นะ
เกิดความแตกแยก
ตอนนี้ในส่วนของทางอีกซีกเสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง ค่ะ
ตอนนี้มันมีเสื้อเหลืองเนี่ยก็ คือณวันนี้อาจจะ ดูเหมือนจะอ่อนแรงอะไรอย่างต่างแต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของ
พลัง ไม่ค่อยมีพลังค่ะ
สถานการณ์มากกว่า คือ ตอนนี้มันก็อาจจะมีความเห็นต่างกันระหว่างตัวกลุ่มพันธมิตรเอง
อืม
กับแนวร่วม
ค่ะ
ในหลายมุมที่การไหวแล้วมันมีตัวแปรมาอย่างคือแนวร่วม พูดตรงๆก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยเป็นแนวร่วมเนี่ยมันก็มีความเห็นต่างกันอยู่
อ่า ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวเมื่อ 21 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อวันเสาร์ค่ะ
ใช่ครับมันก็เห็นภาพชัดว่า ในฝ่ายหนึ่งเนี่ย ในฝ่ายที่เป็นแนวร่วมเนี่ยก็พยายามจะเคลื่อนไหวในนามภาคประชาชน
อืม
ใช้ประเด็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านปัญหาเรื่องของแพงอะไรมาเนี่ยแต่ในขณะที่ทางฝ่ายพันธมิตรเองเนี่ย ก็รู้สึกยังยืนในแนวทางเดิมคือว่า ยังเคลื่อนไหวทางกฎหมายให้การศึกษา
ค่ะ อืม
ประชาชนไปก่อน
ค่ะ
แต่ในที่นี้หมายว่าไม่ใช่ว่าทั้งแนวร่วมทั้งตัวพันธมิตรเองเนี่ยจะถึงขั้นแตกแยกกันก็ไม่ใช่อีก
เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่จะมารวมกัน
จะต้อง ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือตัว ง่ายๆคือสีเหลืองกับประชาธิปัตย์
ครับ
อะไรต่างๆด้วย
ใช่ครับใช่มันคงต้องรอเงื่อนไข รอเงื่อนไขรอสักถ้าย้อนไปเมื่อก่อน49ก่อนปี49ใช่ไหม
ค่ะช่วงชุมนุมไล่คุณทักษิณ
จะจำ จะเห็นว่าปี47เนี่ยก็มีคนเมื่อเคลื่อนไหวไล่คุณทักษิณแล้ว
ค่ะแต่มันยังจุดไม่ติด
ใช
มั่นแผ่วๆอยู่
ใช่ครับจนกระทั่งปี48 49เนี่ยพอคุณสุทธิลิ้มทองกุลออกมาเนี่ยก็จุดกระแสจากหลายเรื่องของคุณทักษิณมันก็เกิดกระแส
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถึงแม้ว่าตอนนี้พลังของฝ่ายต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยถึงแม้ว่าดูเหมือนกับว่ายังไม่มีพลังเข้มแข็งแต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่คุณทักษิณทำจะฉลุยไป
ไม่อะเพราะว่าทุกอย่างมีเป็นเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของโอกาส
ค่ะ
มันพลิกเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ค่ะซึ่งก็เป็นธรรมชาติของการเมืองที่ยังไม่สามารถที่จะ สรุปได้
ใช่ครับ
ว่าณวันนี้ที่บรรยากาศในฝ่ายคุณทักษิณที่ทำอะไรเหมือนกับได้ดังใจทุกอย่างเนี่ย
ฉลุย ใช่
ต่อไปข้างหน้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดค่ะ